ครับก็สวัสดีเพื่อนๆกันทุกๆคนนะครับแล้วก็สวัสดี FC กันทุกๆท่านนะครับวันนี้นะครับผมครูเอ็มนะครับอาจารย์สุรศักดิ์เชิดฉายนะครับร้าน M Electronic นะครับตำบลด่านทับพะโกอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับวันนี้ก็มาในคลิปรอบดึกอีกเช่นเคยนะครับเวลาเท่าไหร่แล้วเนาะ เวลาตามที่เห็นนะครับก็ เพื่อ ปิดงาน Modify Power ของคุณการมิวสิกนะครับการมิวสิกจากที่ไหนก็ไม่รู้ลืมไปแล้วนะครับ <laughs> เป็น power ที่ลูกค้าส่งเข้ามานะครับ นะส่งเข้ามาหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ สนิมกินนิดหน่อยนะครับ <laughs> อุปกรณ์เดิมก็ แค่ชุดนะครับ ชุด ด้านหน้านะครับชุดไฟวิ่งชุดด้านหลังนะครับที่เหลือลงใหม่หมดเลยนะครับ ก็ เพิ่มอัพสเปคตามกำลังงบของลูกค้านะครับ ก็ลูกค้าคนนี้ชื่อใน Facebook หรือชื่อไลน์ไม่รู้จำไม่ได้นะครับชื่อการมิวสิกนะครับ ก็รีบใช้ด้วยเช่นกันนะครับ <laughs> ก็ ประกอบเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะเรามาดูงานภายในกันก่อนดีกว่านะว่าเป็นยังไงนะ ตามที่เห็นนี้เลยแล้วกันนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากมายไม่มีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ <laughs> อัพชุดภาคจ่ายไฟนะครับ ภาคจ่ายไฟแล้วก็ชุด Rectify นะครับแล้วก็บอร์ดไดใหม่เลยนะครับ ลงใหม่หมดเลยนะครับของเก่าอยู่นี้นะครับของเก่าอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ของเก่านะครับของเดิมนะครับ กำลังขับค่อนข้างจะน้อยนะครับน้อยนิดนะครับ ตอนนี้ก็กำลังทำไฟล์วิดีโอด้วยนะครับได้ 53% แล้วนะครับ ก็บีบไฟล์วิดีโอนะครับเอาหลายๆ track มารวมกันนะครับเดี๋ยวก็อัพลง YouTube นะครับก็รอรับชมรับฟังกันได้เลยนะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเรามาลองเสียงกันดีกว่าแล้วก็มาดูกันว่า ได้สเปคกำลังวัตต์เท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมเอามิเตอร์นะครับตั้งอยู่ที่ย่าน50นะครับไม่ได้ตั้งถึง250นะครับเอ๊ะใครมาวะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เอ้ยนัดส่งยาเปล่าวะ <laughs> ไม่ใช่นะ มี รถกระบะอยู่ ตามที่เห็นนะครับเอาเป็นว่าเราไม่ต้องมายุ่งตรงนั้นดีกว่าเนาะ เรามายุ่งกันตรงนี้ดีกว่าขออนุญาตปิดพัดลมนะ หนาว อากาศมันเย็นนะครับกลางคืนไม่รู้อยู่ดีๆมันเย็นได้ไง <laughs> นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกำลังวัตต์นะครับว่าเราได้เพิ่มขึ้นมา มากน้อยเพียงใดนะครับ อันนี้ผมตั้งมิสเตอร์นะครับ AC โวลต์นะครับที่ 50 นะครับ 50 AC โวลต์นะครับเราจะวัดดูไฟนะครับว่า Channel 1 นะครับออกเท่าไหร่นะครับแล้วเราก็จะไปหากำลังวัตต์กันนะครับว่ากำลังวัตต์หรือกำลังขับเนี่ยมันได้เท่าไหร่ที่ 8 โอห์มที่ 4 โอห์มแล้วก็ที่ 2 โอห์ม นะครับแหมมึงจะเห่าอะไรกันมากมายวะเนี่ย <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวเรามา เปิดเพลงกันนะครับก็ผมจะไม่เร่งอะไรมากมายนะเพราะว่าเวลามันก็ ประมาณนี้แล้วนะครับเวลามันมาถึงนี่แล้วนะครับ เวลามันค่อนข้างจะเยอะแล้วผมก็จะไม่เร่งเสียง ตรงตู้ลำโพงให้แรงเท่าไหร่นะครับเราจะมาวัดไฟกัน นะครับว่า ไฟได้เท่าไหร่ดีกว่านะครับ มึงจะเห่าอะไรกันมากมายวะ ไม่รู้ไอ้พวกวัยรุ่นหาเหวอะไรพวกนี้มันนัด อะไรกันมานัดอะไรแถวๆนี้ก็ไม่รู้ หมาเหม่อเห่าหมดเฮ้ยห่า ตีหนึ่งตีสองไปที่อื่นก็ได้ไม่ต้องมาอยู่หน้าร้านหรอก โอเคนะครับเพื่อนๆเรา มาดูที่ power กันดีกว่าหนูไปหาอะไรกินไป เดี๋ยวพ่ออัดคลิปวิดีโอให้ลูกค้าสักหน่อย อ่ะโอเคเพื่อนๆนะ เมื่อกี้มันก็อย่างว่าตามที่เห็นนะครับดึกๆดื่นๆแล้วยามวิกาลแล้วคุณมาทำอะไรแถวนี้นะครับ ไม่อยากมีปัญหานะหมาผมก็เห่า หงุดหงิดหงุดหงิด อ่ะโอเคเพื่อนๆเดี๋ยว มาลองกันเลยดีกว่านะอันนี้ผม จะวัด channel เดียวนะครับ วัด channel เดียวก็คือ ฝั่งทางซ้ายมือนะครับโอ้ชักหลอนละ ชักหลอนละเสียงหลายๆอย่างมันรวมกันนั้นหลอนหลอนหลอนเลย <laughs> เออ ไอ้หนูเงียบๆเลยลูกเอ้ย ทำอะไรกันวะ เฮ้ยเงียบๆเลยเร็ว มันดังมันดึกแล้วลูก ตีหนึ่งแล้วเงียบๆเพราะทำคลิปให้ลูกค้าก็จะดังแล้วเนี่ย รู้เรื่องนะโอเค อ่ะโอเคโอเคนะโอเคแล้วทำโอเคกันไง เงียบๆ <laughs> โอเคเพื่อนๆนะนี่มันก็ดึกแล้วนะครับตีหนึ่งแล้วผมก็ แน่มากวนอีก ตีหนึ่งแล้วนะครับ ผมก็ไม่อยากใช้เสียงอะไรที่มันดังนะครับเดี๋ยว จะมีปัญหากับข้างร้านอีกนะครับ นะโอ้โห เดี๋ยวผมมานะเพื่อนๆ ก็มาต่อเนื่องกันนะครับเพื่อนๆ ผมไปจัดการละ ไอ้พวกวัยรุ่นมันมา เตะไอ้อะไรกลวยปีโป้นะครับกลวยปีโป้ตรงถนนที่เขาทำถนนอะเตะล้มเตะล้มไอ้พวกนี้ ไม่หลับไม่นอนเตะล้มเล่นกันนะครับ ไม่หลับไม่นอนกันไอ้พวกนี้ มาสร้างความรำคาญ นะอย่าว่าไปเราก็สร้างความรำคาญเนาะ <laughs> เราก็มาเทคเครื่องเสียงกันดึกๆดื่นๆด้วย แต่ผมจะเปิดเจ้าตู้ตัวนี้เบาๆนะครับ บางๆนะครับ เปิดไม่แรงนะ ให้แบบพอได้ยินนะ แต่เราจะมาวัดนะครับ ไฟ นะครับ ที่ออกจากเอาต์พุตนะครับ ฝั่งทางที่ไม่ต่อลำโพงนะ ไอ้ง่ายๆเลยง่ายๆเลย คือ ฝั่งทางขวามือก็คือฝั่งล่างฝั่งนี้นะครับ ผมต่อลำโพงนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งผมเข้าอัลติมิเตอร์เลยนะครับ เพื่อจะวัดดูว่าchannel นู้นนะครับ จ่ายกำลังวัตต์ได้เท่าไหร่นะครับ ส่วน channel นี้เราไม่ต้องวัดนะครับ เพราะว่ามันเท่ากันนะครับ ถ้าสมมุติ channel นู้นได้ที่100โวลต์นะครับ channel นี้มันก็จะได้100โวลต์เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นสเตอริโอนะครับ เราจะได้รู้ว่าข้างละเท่าไหร่นะครับกำลังวัตต์นะครับอ่ะโอเค เอาเลยดีกว่าเนาะ อ่ะหาเพลงหน่อย โอเค ผมก็ขออย่าเร่งเสียงเบาๆหน่อย โอเค เดี๋ยวผมเร่งปล่อยเสียงจากปรี เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ดูว่า ไฟ ไปเท่าไหร่นะครับ เอาเลยม่านเลยม่านเลยม่านนะครับ ปรับที่250นะครับ250 VC โวลต์นะครับ ปรับที่210 VC โวลต์นะครับ แล้วผมก็จะปล่อยสัญญาณเสียงนะครับ เข้าไปนะครับ แล้วไฟที่ออกมาก็จะได้ประมาณ 50 โอเคครับ ได้อยู่ประมาณ 75 โวลต์นะครับ นะโอเคได้ประมาณ 75 โวลต์ โอเคนะครับ ก็คือ ได้อยู่ช่วงประมาณ 75ตีว่า 70 โวลต์แล้วกันนะครับ ก็คือคลิปอยู่ที่ 70 โวลต์อ่ะนะ คลิปอยู่ที่ 70 โวลต์นะครับ คือ channel นู้นนะครับ ส่วน channel นี้ผมต่อลำโพงไว้นะครับ ผมก็จะปล่อย เสียงนิดนึงนะครับ ลองฟังเสียง โอ้มันดัง ผมไม่อยากเร่งนะครับ ไม่อยากเร่ง จัดว่าดังนะครับ ผมขอไม่เร่งเสียงแล้วกันนะครับ ก็ ปิดเสียงไว้นะครับ และ ดู พีคนะครับว่าได้เท่าไหร่ โอเคนะครับ โอเคนะ ได้ประมาณตีว่า65 ถึง 70 โวลต์นะครับ ไม่ถึง 75 นะครับอ่ะแล้วเราก็ไปหากำลังวัตต์กันนะครับ กำลังวัตต์นะครับ เราจะหาอย่างไรนะครับ เราก็เอากระดาษมา1แผ่น นะ มันติดกันนะกระดาษ โอเค เราได้กระดาษ1แผ่นแล้วนะครับ เมื่อกี้เราได้ไฟเท่าไหร่นะ70ใช่ปะ น่ะ70 70อันนี้ได้ไฟ70โวลต์นะครับ ตีง่ายๆพีคที่70โวลต์เราเอาที่มันไม่พีคก็ลดลงมาสัก10โวลต์กันเพราะเครื่องมือเราไม่ค่อยโอเค เอาสัก ต่อเนื่องได้ที่ แบบว่าไม่ขีบนะ แบบว่าไม่ขีบกันทางนี้ก็ได้อยู่ประมาณ65แล้วกันนะครับ กักไว้5นะครับ65นะครับ เราได้ไฟ65นะ ก็ เมื่อกี้มันพีคแบบพีคไม่ลงอยู่ที่ประมาณ75นะครับ เราก็แบบว่าเบาเสียงมานิดนึงนะครับแบบว่าไม่ให้พีคก็อยู่ประมาณ65นะครับ65โวลต์นะครับ นี่คือเท่ากับนะครับ P M P O นี่คือกำลังวัตต์ P M P O เดี๋ยวเราจะมาหา RMS กัน เอา65คูณกับ65นะครับ เราจะได้ PMPO นะครับ ก็ขออนุญาตใช้คอมพิวเตอร์ใช้เครื่องคิดเลขแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวผมขออนุญาตย่อจอนี่ผม ออกเลยครับ อันนี้ผมทำไฟล์ VO อยู่มันก็จะช้าๆหน่อยของผมอ่ะ เครื่องคิดเลขเครื่องคิดเลข เครื่องคิดเลข65นะครับ คูณกับ65นะครับ เท่ากับ4225นะครับ PMPO นะครับ เราได้ที่4225 PMPO นะครับ เรามาหา RMS กันนะครับ เราเอา4225 PMPO นะครับ มาหารกับ8โอห์มนะครับกำลังวัตต์ที่8โอห์มมันจะได้เท่าไหร่นะครับ อันนี้คือ RMS นะครับ เราก็เอา4225 มาหารด้วย8โอห์มเท่ากับ528วัตต์นะครับ เราได้อยู่ที่528วัตต์นะครับ แม่เขียนเลข8เอียงเลย528วัตต์ RMS ที่8โอห์มนะครับ ก็คือ power ตัวที่เราเทสกันอยู่เมื่อกี้ก็คือ ข้างละ520โอ้โห ต้องเดี๋ยวต้องจับหน่อยโอเคเอาอีก3ใบ ก็528วัตต์นะครับคูณ2 อ่ะโอเคนะครับมันกระดาษมันเลื่อนมันลื่นนะครับ power ตัวนี้นะครับ power ตัวเราเทสอยู่เมื่อกี้นะครับได้กำลังขับอยู่ที่528 วัตต์คูณ2นะครับที่8โอห์ม นะครับก็คือ ข้างละ528วัตต์นะครับ <laughs> เมื่อกี้เราวัดข้างเดียวไง ข้างละ528วัตต์นะครับ ถามว่าทำไมถึงได้ ก็ไม่รู้ครับนี่คือสูตร <laughs> นะครับเดี๋ยวเรามาหา4โอห์มกันบ้างนะครับดูดิว่ากำลังวัตต์ที่4โอห์มเราได้เท่าไหร่นะครับเราเอา4 2 2 5ตั้งนะครับหารด้วยกำลังวัตต์ที่เท่าไหร่4โอห์ม เท่ากับนะครับ4โอห์มเราได้เท่าไหร่เราก็ดูที่เครื่องคิดเลขนะครับ4 2 2 5นะครับ PMPO นะเราก็มาหารด้วย4โอห์ม เท่ากับ 1,500 1,000 ตีว่า 1,065 วัตต์ตีว่า 1,000 วัตต์แล้วกัน เขียนได้ง่าย1000 วัตต์นะครับMMS นะครับ ถ้าที่2โอห์มล่ะ2โอห์มเราก็4อะไรนะ ขออนุญาตนะพอดีมือถือกล้องก็งงๆอยู่4 2 2 5นะครับ หารด้วย2โอห์มนะครับ เราได้ 2,001 หรอตีว่า 2,000 วัตต์แล้วกันที่2โอห์มนะครับ นะถ้าเป็นที่2โอห์มนะ เราได้ที่ 2,000 วัตต์แล้วกัน จริงเปล่า ความจริงหรือเปล่าอันนี้คือความจริงไหม ทำไมถึงได้ นะครับทำไมถึงได้ขนาดนี้ มันจริงหรือเปล่า สูตรอะจริงครับ สูตรอะจริง นะครับ และก็ไฟที่ออกมา จาก channel ข้างซ้ายแล้วก็ channel ข้างขวามันก็จริงนะครับถ้าถามว่าเอ้ยทำไมหม้อลูกเนี้ย หม้อแปลงลูกเนี้ย มันให้กำลังวัตต์ที่ออกมาค่อนข้างจะเกินหม้อนะครับ คำถามนี้มันมีคำตอบนะครับ ผมใช้หม้อไฟสูงครับ <laughs> หม้อไฟสูงครับแต่กระแสมันต่ำ นะครับจริงๆแล้ว ไฟสูงอ่ะมันได้เปรียบนะครับได้เปรียบกว่าแอมป์สูงอยู่แล้ว นะครับได้เสียงที่โหดอยู่แล้วนะครับ จัดว่านะครับหม้อแปลงตัวนี้นะครับเป็นหม้อแปลงไฟสูงนะครับ ไฟบวกลบกาวอยู่ที่ประมาณ โอ้ อย่างน้อยก็ประมาณ50 50นะครับก็ถือว่าแรงอยู่นะครับ จากของเดิมนะครับที่เป็นไฟแค่24ของเดิมเป็นไฟแค่24นะครับ อันนี้เพิ่มมาถึง50อ่ะ ไม่ใช่50ดิ เดี๋ยวนะ มันเลย50เดี๋ยว มันเลย50ผมจำได้ว่าของเดิมมันเป็น28 ของเดิมมัน28 56 โวลต์นะครับ ของเก่าอะนะครับของเก่าที่เขาลงมานะครับ ของเก่าที่เขาลงมาเป็นหม้อแปลง ไฟต่ำนะครับไฟ28โวลต์นะครับ28 0 28นะครับ และหม้อตัวนี้นะครับที่ผมลงให้ไปเป็นหม้อ56โวลต์0 56โวลต์นะครับ AC นะ AC 56 และลองคิดซิว่า ผ่านชุด Rectify หรือผ่านชุด capa มันจะไปเป็นเท่าไหร่ AC 56โวลต์นะครับ คูณด้วย ชุด Rectify คือ 1.414 เราได้ไฟอยู่ประมาณ79 จริงไหม จริงไหมว่า79นะครับอันนี้คือสูตรนะ สูตรจริงไหมว่า79คือไฟ AC เราปล่อยไปที่56โวลต์ ผ่านชุด Rectify แล้วเราจะได้ประมาณ79เกือบ80โวลต์จริงไหมเดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับส่วนการคำนวณนี้ถูกไหมไม่รู้นะครับ อันนี้ก็คือมีครูบาอาจารย์สอนมาอีกทีหนึ่งก็จำมาแต่ถามว่าผมไม่ค่อยซีเรียสเรื่องสูตรเท่าไหร่ นะครับก็คือว่า มันไม่ค่อยอินเรื่องสูตรเท่าไหร่นะครับ ผมจะดูความเป็นจริงมากกว่านะครับ คือตามสูตรนะครับไฟผมออกประมาณ65เอา65คูณ65เราได้วัตต์กำลังวัตต์ PMPO คือ4225นะครับเราเอา425 PMPO มาหารด้วย8โอห์มนะครับเราก็ได้กำลังวัตต์อยู่ที่528วัตต์ RMS นี่คือสูตรนะ ถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ก็อันนี้คือ หลายๆช่างหลายๆคนก็สูตรพวกนี้มันก็จะมากันผมไม่ค่อยซีเรียสเรื่องนี้นะเท่าไหร่แต่ขออย่างเดียวคือว่า ให้มันสุดๆอ่ะสุดๆสิอย่างกระจบอ่ะนะครับ <laughs> อ่ะเมื่อกี้เราคำนวณเรื่องไฟตรงผ่านชุด Rectify ได้ที่เท่าไหร่5ไม่ใช่5ดิ 79.18 ตีว่า79โวลต์จริงไหมเราไปวัดกันเลยนะครับ ผมก็ตั้งไฟไว้ที่ เดี๋ยวก่อนไม่ใช่ตั้งไฟตั้งอัลติมิเตอร์นะครับไปที่ DC นะครับ DC โวลต์นะครับผมใช้ ground นะครับ ground จาก ชุด output นะครับเพราะมันเป็น ground ตัวเดียวกัน นะครับ ผมตั้งอยู่ที่250นะครับ250นะครับ DC โวลต์นะครับและผมใช้ขั้วลบของอัลติมิเตอร์นะครับจับ ground ก็คือ ground ตัวลงถังนั่นนะครับ เสร็จแล้วเรามาวัดไฟบวกนะครับในไฟบวกอ่ะอันนี้ลบอันนี้บวก ขออนุญาตจิ้มนะครับ จุ๊บ เดี๋ยวไปดูม่านกัน อ่ะ เราได้75ประมาณ75เข้าดูใกล้ๆครับ ผมตั้งที่ 250 นะ เราดูแถว 250 นะ ประมาณ 75 โวลต์ คาดเคลื่อนนิดหน่อยนะครับ 75 โวลต์นะครับ จริงนะครับ <laughs> จริงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาวัด AC มันไม่มี มันวัดไม่ได้ เพราะว่ามันอยู่ใต้ปริ้นนะครับ สายเข้าใต้ปริ้นไปแล้ว นะ ก็ใกล้เคียงนิดนึงนิดหน่อย สูตรกับความเป็นจริงนะครับ สูตรกับความเป็นจริง ก็คือสูตรและก็ความเป็นจริงนะครับ ความจริงผมได้ 75 ไฟบวกลบกาว 75 DC นะครับ ไฟ DC 75 บวกลบกาว ไฟ AC ผมลงที่ประมาณ 5 หม้อแปลง 55 แล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วน ตามสูตรนะครับอาจจะคลาดเคลื่อนกับความเป็นจริงหน่อยก็อย่าไปซีเรียสนะครับเพื่อนๆ แต่ถือว่า power ตัวนี้นะครับ 15 ข้าง 2 18 ข้าง 2 ก็พอไปได้ เพราะว่า เราวัดไฟที่ออกมาแล้วมันค่อนข้างจะได้ ก็ฝากถึงมือลูกค้านะครับ คุณการมิวสิกนะครับ ลองไปทดสอบแล้วกันนี่นะครับ โอเคครับค่ำคืนนี้ก็ได้ความรู้กันนิดๆหน่อยๆนะครับ อาจจะไปขัดแย้งกับความเป็นจริง ขัดแย้งกับเพื่อนช่างนะครับ ก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ แล้วก็ขัดแย้งกับครูบาอาจารย์ท่านใดก็ขอประทานอภัยด้วย เพราะว่า เรียนมาไม่เหมือนกันนะครับ ศึกษามาไม่เหมือนกัน แต่ด้วยความว่าเอาไว้ว่าความเป็นจริงแล้วขับอะไรได้ขึ้นอยู่กับที่ลูกค้าไปขับแล้วกันนะครับ ผมก็บอกไม่ได้นะครับ แต่ผมทำเท่า ที่ลูกค้าวางงบไว้นะครับ ลูกค้าวางงบไว้เท่าไหร่ก็สุดที่เท่านั้นเต็มเต็มแม็กที่เท่านั้น ส่วนที่ว่าจะไปขับดอกอะไรได้ก็ ลูกค้าต้องไปลองเองกัน แต่ขอบอกเจ้าเครื่องตัวนี้ก่อนนะครับ เครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง AB นะครับ Class AB นะครับ ก็แนะนำให้ลูกค้าใช้งานเพียง Channel ละ 2 ดอกเท่านั้น แต่จะดอกขนาดกี่นิ้ว ก็ต้องไปลองเองว่าจะอิ่มไม่อิ่มแค่ไหนนะครับ นะคุณการมิวสิกนะครับ เครื่องของท่านขับได้แค่ Channel ละ 2 ดอกเท่านั้น แต่จะดอกขนาดกี่นิ้วก็ต้องไปลองดูว่าจะอิ่มแค่ไหนนะครับ โอเคครับค่ำคืนนี้นะครับ ผมครูเอ็มนะครับ อาจารย์สุวศักดิ์เชิดฉายนะครับ ร้าน M Electronic นะครับตำบลด่านทับตะโกอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับ ก็ขอฝากคลิปกันไว้อีกสักหนึ่งคลิปนะครับค่ำคืนนี้ก็ฝันดีกันทุกๆคนนะครับ ตอนนี้ก็ตี 1 18 19จะ20ละ มีข้าวรอบดึกมาแล้ว <laughs> โอเคนะ บ๊ายบายกันทุกคนนะครับ ฝันดีกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ